เดี๋ยวเรามาดูเสื้อกีฬาลายกราฟิกกันครับเพื่อนๆ เป็นลายใหม่เทรนใหม่ ผมเพิ่ง F ไปนะครับ เป็นครั้งแรกเลย ผมสั่งไซส์ L กับ XL ไปนะครับ อย่างละ 1 ตัว สีฟ้ากับสีดำ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะ เขาห่อแพ็คมาดีนะครับ ร้านนี้โอเคเลย ผมสั่งเป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวดูเนื้อผ้ากันครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะ แพ็คมาอย่างดีนะ โอเคเลยเนี่ย สีดำกับสีฟ้านะครับ น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเข้ม โอเคนะครับ แพ็คห่อสินค้ามาอย่างดี ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวมาลองใส่กันเลยนะ ว่าจะไซส์จะโอเคไหม ปกติผมใส่เสื้อไซส์ L นะครับ ผมก็สั่งไซส์ L มา 1 ตัว แล้วก็ XL 1 ตัว ไซส์ L เนี่ยตัวนี้เลยครับ สีฟ้านี่แหละ เดี๋ยวลองแกะดูสิ แพ็คมาดีมากเลย โอเคเลยนะครับ ลองดูสิ เขาก็ดูเอาใจใส่ดีนะ แต่ไซส์เหมือนจะใหญ่กว่าผมไปนิดนึงนะครับ ปกติผมใส่เสื้อผ้าไซส์ L ไซส์ L นะครับตัวนี้ ใหญ่กว่าไปนิดนึง แต่ใส่ได้ครับ ใส่ได้ เดี๋ยวลองเลย ว่าจะหล่อสักแค่ไหนนะ เนื้อผ้ารู้สึกดีนะ ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป พอดีพอดีเลยครับ แต่ใส่ได้ครับเพื่อนๆพี่ๆ ใส่ได้ครับ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ารู้สึกสบายนะ ใส่แบบนี้ก็อีกทรงหนึ่งครับ เป็น free size นะครับ ก็โอเคนะครับ ได้เลยนะ เป็นเสื้อกีฬาลายกราฟิกลายใหม่ ใส่สบายครับ รู้สึกสบาย ไม่ระคายผิวด้วยนะ ดีเลย สวย เพื่อนๆพี่ๆ เข้าไปดูได้นะ ในตะกร้า มีหลายสีเลือกเลย เนี่ยผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ มีหลายสีให้เลือก เข้าไปดูกันนะครับ